ที่นี่คือ BK Auto Garage ช่องที่พาทุกคนไปรู้จักยานยนต์สุดล้ำและเทคโนโลยีอนาคตแบบจัดเต็ม วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกสมรรถนะ ความสามารถและภาพรวมของ F ขีดล่าง ยี่สิบสอง รุ่นปี สองพันยี่สิบแปด ที่หลายคนรอคอยเพราะมันเป็นการต่อยอดความล้ำจากตระกูล F Series ด้วยการอัปเกรดทางด้านโครงสร้าง อาวุธระบบเรดาร์และความคล่องตัวเพื่อให้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ทรงประสิทธิภาพที่สุดในยุคนี้ F ขีดล่าง ยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบแปด ถูกพัฒนาขึ้นด้วยแนวคิดว่าควรเป็นเครื่องที่ตอบสนองได้ในทุกสถานการณ์รบ ทั้งการสกัดกั้นการรุกระยะไกลและการซ่อนพรางรวมถึงการทำภารกิจแบบรวดเร็ว โดยดีไซน์ภายนอกยังคงรักษาเอกลักษณ์ของเส้นสายที่ลู่ลม แต่อัปเกรดวัสดุใหม่ที่เบากว่าแต่แข็งแรงกว่าเดิม ทำให้เครื่องมีน้ำหนักลดลงในขณะที่ทนแรงดันสูงได้มากขึ้น ส่งผลให้การทำความเร็วและประสิทธิภาพการบินดีกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของ F ขีดล่าง ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบแปด คือระบบขับเคลื่อนเจเนอเรชันใหม่ที่เพิ่มแรงขับแบบแปรผัน ทำให้เครื่องสามารถเร่งจากระดับความเร็วปกติไปสู่ความเร็วเหนือเสียงได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่จำเป็นต้องใช้สภาวะเผาไหม้พิเศษ ระบบนี้ช่วยให้เครื่องมีความคล่องตัวสูงแม้ในการต่อสู้ระยะประชิด และสามารถควบคุมการหักหลบหรือหมุนตัวด้วยมุมที่รุนแรงโดยไม่ทำให้แรงยกสูญเสียมากเกินไป จึงเหมาะอย่างยิ่งกับนักบินที่ต้องการความแม่นยำและความยืดหยุ่นในสนามรบ ด้านเรดาร์และระบบเซ็นเซอร์ปี สองพันยี่สิบแปด ถือเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่เพราะเครื่องมาพร้อมกับชุดเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถสแกนเป้าหมายได้ไกลขึ้นและแม่นยำขึ้น อีกทั้งยังสามารถติดตามหลายเป้าหมายพร้อมกันได้โดยไม่สูญเสียประสิทธิภาพการสแกน นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับความร้อนและระบบล็อกเป้าหมายแบบ เอ ไอ Assisted ที่ช่วยให้นักบินตอบสนองได้ไวขึ้น และลดความผิดพลาดในการยิงในสถานการณ์ที่ต้องตัดสินใจอย่างเร่งด่วน สิ่งเหล่านี้ทำให้ F ขีดล่าง ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบแปด เป็นเครื่องที่มีความได้เปรียบทั้งในด้านการโจมตีและด้านการป้องกัน ฟีเจอร์ที่น่าสนใจอีกอย่างคือระบบป้องกันตัวเองแบบอัจฉริยะ ที่คอยตรวจจับสัญญาณการล็อกเป้าจากข้าศึก ก่อนจะทำการปล่อยลำแสงรบกวนหรือเป้าลวงโดยอัตโนมัติ ตัวระบบสามารถคำนวณเส้นทางของมิสไซล์ศัตรูได้แบบเรียลไทม์และเลือกกลยุทธ์การหลบหลีกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนักบิน ระบบนี้ทำให้เครื่องมีโอกาสรอดจากการโจมตีสูงกว่ารุ่นก่อนหลายเท่า และเพิ่มความปลอดภัยในปฏิบัติการระดับเสี่ยงสูง ในส่วนของอาวุธ F ขีดล่าง ยี่สิบ F22 สองพันยี่สิบแปด ยังคงรองรับอาวุธหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นมิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะไกลที่ทำงานร่วมกับเรดาร์ได้อย่างแม่นยำ มิสไซล์ความเร็วสูงสำหรับการประชิดตัว รวมถึงระเบิดอัจฉริยะนำวิถีที่สามารถเจาะเป้าหมายภาคพื้นได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพสนามรบที่มีการรบกวนทางสัญญาณ ระบบจัดเก็บอาวุธภายในได้รับการออกแบบให้ลดการต้านลมและไม่ทำให้การพรางตัวลดลง นอกจากนี้ยังมีช่องลับสำหรับติดตั้งอาวุธพิเศษตามภารกิจที่เรายังไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลมากได้ แต่ทั้งหมดนี้ช่วยให้เครื่องมีศักยภาพในการรบทั้งโหมดลอบโจมตีและโหมดสกัดกั้นอย่างสมบูรณ์แบบ ความประหยัดพลังงานก็เป็นอีกจุดเด่นสำคัญ เพราะเครื่องใช้ระบบจัดการเชื้อเพลิงแบบใหม่ที่ทำให้สามารถบินได้นานขึ้นแม้ในความเร็วสูง การกระจายความร้อนของเครื่องยนต์ถูกปรับปรุงเพื่อลดการตรวจจับจากอินฟราเรดของฝ่ายตรงข้าม ทำให้เครื่องมีความล่องหนมากขึ้นในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยระบบตรวจจับแบบใหม่ในปัจจุบัน คอกพิทภายในถูกออกแบบให้ล้ำยุคมากกว่าเดิม มีหน้าจอแบบทัชสกรีนที่สามารถเปลี่ยนอินเทอร์เฟซตามภารกิจ และระบบแสดงผลแบบโฮโลกราฟิกที่ช่วยให้นักบินเห็นข้อมูลแบบสามมิติ ทั้งข้อมูลเรดาร์เส้นทางบินและตำแหน่งของฝ่ายพันธมิตรตัวระบบช่วยลดความล้าของนักบิน และช่วยให้ตัดสินใจได้ไวขึ้นในทุกสถานการณ์ หน้าจอแบบปรับแสงอัจฉริยะจะเปลี่ยนตามสภาพแสงภายนอกเพื่อให้มองเห็นข้อมูลได้ชัดเจนตลอดเวลา การสื่อสารบนเครื่องก็ถูกอัปเกรดเช่นกัน มีระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเข้ารหัสที่ทำงานร่วมกับโดรนสนับสนุนหรือยานรบอัตโนมัติหลายประเภทได้ เครื่องสามารถรับส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์กับศูนย์กลางในระยะไกล ทำให้การรบมีความแม่นยำและปลอดภัยมากขึ้น อีกทั้งยังสามารถให้เครื่องทำการวิเคราะห์สถานการณ์อัตโนมัติและแจ้งคำแนะนำแก่นักบินตามตำแหน่งและความเสี่ยงที่พบในสนามรบ สิ่งที่เพิ่มเติมจากรุ่นก่อนคือการซ่อมบำรุงที่ง่ายขึ้น ตัวโครงเครื่องใช้วัสดุแบบโมดูลาร์ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนเฉพาะชิ้นได้ทันทีเมื่อได้รับความเสียหาย ช่วยให้ใช้เวลาซ่อมสั้นลงและพร้อมทำภารกิจต่อทันที ระบบวิเคราะห์ความเสียหายแบบ เอ ไอ ก็ช่วยตรวจสอบสภาพเครื่องหลังการบิน พร้อมแนะนำจุดที่ควรซ่อมหรือเช็คสภาพก่อนทำภารกิจครั้งต่อไป เมื่อรวมทุกความสามารถแล้ว F ขีดล่าง ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบแปด คือเครื่องบินที่มีความสมดุลระหว่างความเร็ว ความคล่องตัวความล่องหนเทคโนโลยีอาวุธ และระบบป้องกันตัวที่ล้ำสมัยจนเหมาะกับยุคสงครามเทคโนโลยีที่ต้องใช้ข้อมูล ความแม่นยำและการตอบสนองรวดเร็วเป็นหลักมันไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่มันคือระบบการต่อสู้เคลื่อนที่ที่อาศัยเทคโนโลยีขั้นสูงทุกด้านเพื่อให้ได้เปรียบในทุกสถานการณ์ ถ้าชอบคลิปนี้และอยากให้ BK Auto Garage ทำรีวิวเกี่ยวกับยานยนต์ล้ำยุคหรืออากาศยานรุ่นใหม่ๆอีกก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆที่อัปเดตทุกวันขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ